มหาสารคามวันนี้นะครับ ไปส่งมอบกันนะครับ ที่พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคาม วันนี้นะครับจอดถึงอำเภอพยัคฆ์แล้วนะครับ กับ Toyota Vigo Champ สองจุดห้า คันนี้นะครับ โอนให้เรียบร้อยนะครับ โอนกรรมสิทธิ์ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินทางไปบ้านลูกค้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวพากันไปเลยนะครับ กับ Vigo Champ คันนี้ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ราคาเงินสด สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับวันนี้ส่งให้ลูกค้าเลยถึงหน้าบ้าน เดี๋ยวไปกันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากุญแจรถก่อน นะครับ เนี่ย เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ตัวเนี้ยเป็นรีโมท ภายในเป็นโทนสีดำ นะครับ ภายในเป็นโทนสีดำนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมขอเก็บแก้วเก็บอะไรก่อน สำหรับคันนี้นะครับ โอนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะไปที่บ้านลูกค้ากันเลยนะครับ ที่ ตำบลราชเจริญนะครับ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่นะครับก็ถามว่าเราไปส่งมอบจริงไหมนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ส่งมอบจริงแท้แน่นอนนะครับ กับการที่ส่งมอบลูกค้านะครับ นี่เล่มทะเบียนนะครับ ก็เล่มเดิมเล่มแท้นะครับ พร้อมนะครับ เล่มเดิมด้วยนะครับ แล้วก็จะไปส่งมอบกันจริง ๆด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ไม่ได้พูดอ่าโกหกว่าเกินเลยนะครับ เกินจริงนะ ลูกค้าบางคนไม่ได้มาดูรถนะครับ ผมก็ไปส่งมอบถึงหน้าบ้านจริง ๆ นะครับ ด้วยความไว้ใจและเชื่อใจนะครับ หลายๆคนนะครับ เข้าไปอ่านดูคอมเมนต์ได้ในในช่องทางของ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะนะครับ ส่งมอบจริงนะครับ ใครที่เข้ามาติดตามใหม่อาจจะไม่ได้ทราบว่าทำไมถึงกล้าซื้อนะครับ รถราคา สองแสน สามแสน ไม่ได้มาดูรถนะครับสายเข้ามานะครับ ตอนนี้เนี่ยครับก็ถึงอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของแท้แน่นอนนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ว่ามีอีกแล้วส่งมอบจริงถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะเดินทางเข้าไปสี่บ้านหัวดง นาค่ายนะครับ อันนี้ นะครับกำลังรอพี่ธนยศอยู่นะครับ วันนี้เราส่งมอบถึงหน้าบ้านครับแน่นอนกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ อันนี้เรื่องจริงส่งมอบจริงครับ เดี๋ยวรอดูนะครับรอรอรถมาก่อนเนี่ยมาด้วยกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาเลย นะครับ วิ่งเลยไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไปส่งบ้านลูกค้าแล้วก็สวัสดีลูกค้ากันพร้อมกันเลยครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับจะไกลแค่ไหนครับ บ้านดงเย็นตำบลราชเจริญนะครับ ราชพัฒนานะครับหรือจำไม่ผิดนะครับ เราก็ไปส่งมอบนะครับกับลูกค้าอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้บ้านลุงพุนะครับ นี่นะครับบ้านลุงพุแล้วนะครับ นะครับโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็กับพี่ธนยศนะครับ ก็เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่บ้านลูกค้านะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับตำอ่าบ้านเอ่อห้วยบ้านเดี๋ยวจำไม่ได้บ้านอะไรไม่รู้ แต่ตำบลลาด เจริญนะครับคันนี้ อิ่มไป
พี่น้องมาฮอดแล้วก็ได้ได้ของตอกของฝากกินข้าวอิ่มเท่ากันนะจังรีวิว
<laughs>
เขาก็มาฮอดบ่ายนะครับนัดเพิ่นเที่ยงนี่แหละว่าท่านว่ามาฮอดบ่ายโมงนะครับหิวข้าวแล้วครับ ก็เลยกินข้าวซะกันจังมารีวิวน้องกวด
นะครับหลายคนสงสัย มีส่งจริงถึงถึงที่จริงไหมนะครับคนถามก็มา
อ๋อ
อืม
ส่งจริงครับ
นะครับ
ส่งจริงมาแล้วพี่น้องก็มานำ นั่งถาเพื่อนนับเงินให้นะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องใส่สมาธิจังหน่อยนะครับใส่สมาธิจังหน่อย อะไรละ มาผมนับซอยไหม
ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือลูกค้าคือเราก็ต้องมาจ่ายเงินกันที่บ้านนะครับ ไม่ได้ว่าจ่ายโอนโอนก่อนนะครับ
เงินสดนะครับนี่
แต่ทางร้านก็ทำการโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ทำการมาจ่ายเงินกันที่บ้านนะครับทำสัญญาแล้วก็เขียนใบซื้อขายผ่านทางไลน์ไว้นะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ทางไกลนะครับ ก็สามารถวิดีโอคอลมาดูรถได้ แล้วก็ค่อยๆ อ่า เขียนใบเอกสารนะครับ ผ่านทางไลน์กันมานะครับ ส่งเอกสารเช่นบัตรประชาชนนะครับวิดีโอคอลคุยกันก่อนนะครับ ว่าลูกค้าตกลงกันเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็มาส่งที่หน้าบ้านนะครับ แต่ลูกค้าก็ตีเทิร์นรถนะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะรับเข้าสังกัดในร้านนะครับ ช่วงนี้ <laughs> รถราคาหลักหมื่นนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้นับเสร็จก่อนนะครับ กับผมพี่ธนยศแล้วค่อยมามอบเงินถ่ายรูปกันครับโอเคครับนี่ครับ
พี่น้องครับ ครับผมนี่เพิ่นกะมามอบเงินสดให้ผมเนาะว่ารถรถคันนี้เรามาส่งมอบจริงนะครับ รถหลักหมื่นนะครับรถหลักหมื่นยูพุ่นนะครับอ่ายูพุ่นเดี๋ยวจังไปตามเบิงนะครับส่วนคันนี้
หลักแสน
หลักแสนนะ จักเท่าไรแสนบ่ <laughs>
<laughs>
บอกว่าอยากหัวพี่น้องเดี๋ยวค่อยบอกกันไหมนะหลังไม่หลังไม่
นะครับนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณพี่นะครับ
อ่า
ขอบคุณ ชาวอำเภอพยัคฆภูมินะครับ วันนี้นะครับนะครับ
อ่าพยัคฆภูมิเรามาส่งที่พยัคฆภูมินี่ก็
นะครับ
กะละกาจักคนหนึ่งเหรอหลายอยู่เด้
หลายอยู่ครับ
อ่าสตึกพยัคฆ์นี่สินะไปทางบุรีรัมย์นะครับก็ขอขอบคุณนะครับใครที่ติดตามนะครับอยากได้รถมือสองถ้าอยากได้รถมือสองอยากได้ รถราคาหลักหมื่นติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะครับ
นะฮะการันตี
<laughs> นี่เด้รถรถของพี่ชายมันนี่หลักหมื่นแน่นอนนะผมอ่า
การันตีการันตีให้ลูกค้าหน่อยทุกคนที่ยังอยากได้รถนี่ครับการันตีให้หน่อยว่าพวกเราส่งมอบจริงไหมพี่อ่ะ
มี อ๋ออ๋อ
ส่งจริงครับ
ส่งจริงพี่ก็ติดตามมาอยู่ส่งจริง
มีมีมีหน้าร้านจริงไหมต้องถามกันหน่อย
มีครับมี
นี่เนาะอ่าอย่างน้อยๆก็ต้องมีแหละครับเพราะว่าหนึ่งถ้า
นี่ครับ
ไม่มีหน้าหมาครับ มันไม่มีตัวแบบว่าเขาคิดว่าพวกผมเอาไปส่งรถดิหาคนอยู่ข้างบ้านมายืนละเบ้าเสียเด้เดี๋ยวนี้ อันนี้อยู่ไสครับนี่พยาคภูมิแม่นบ่
แม่น
เออพยาคภูมิครับเพิ่นไปเบิ้งรถฮอด
สารคาม
บ้านผมเลยนะครับ ไปเบิ้งร้านแล้วก็ไปลองขี่นะครับ สุดท้ายตกลงราคาจักจะได้ใส่ลูกคารมมีหยังโว้โอ้ยผมก็เว่าอยู่ก็
โอ้ยมันก็ถูกต้องแล้วล่ะ
เพราะว่าสัจจะแล้วก็เป็นบ่มีอ่าบอกไงครับมีสัจจะนะครับ เพราะว่าอะไรพูดผิดพูดนั่นไปแล้วก็คือจบ มันต้องไม่พูดใหม่นะ
ครับ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกันต่อที่กาฬสินธุ์
นั่น กาฬสินธุ์ครับผมเดี๋ยวไปส่งกาฬสินธุ์ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ